อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน
วันนี้เรามีของรางวัลมาแจก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรามีข่าวดีมาบอกกับกิจกรรมดีๆที่จะให้เพื่อนๆชาว GLO ได้มางัดไอเดียออกมาแล้วคว้าของรางวัลไปกับกิจกรรม I Think I Share โดยในครั้งนี้เราจะเชิญชวนให้เพื่อนๆมาแชร์ไอเดียในหัวข้อ เพื่อนๆอยากเห็น KM จัดกิจกรรมอะไรที่เป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในองค์กร พร้อมทั้งบอกเหตุผลและประโยชน์ของกิจกรรมที่เพื่อนๆเสนอมาด้วยนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นกิจกรรม Let's Talk KM ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้บริหารเนี่ยมาแชร์ความรู้ให้กับทุกๆคน ทำให้ผู้บริหารมีส่วนร่วมกับกิจกรรมด้านการจัดการความรู้ เกิดประโยชน์กับทุกๆคนในองค์กรค่ะ ได้รับความรู้และประสบการณ์ในการทำงานของผู้บริหารทุกๆท่าน แบบนี้เป็นต้นค่ะ ไอเดียใครโดนใจกรรมการรับไปเลยของรางวัล Limited Edition จากงานจัดการความรู้
กระเป๋าผ้า KM Happy มีความรู้ดีๆ Happy ทุกเวลา
แก้วเก็บความรู้รู้สึกดีที่ได้อยู่เคียงข้างคุณ
คู่กันไปเลย โดยสามารถส่งไอเดียมาได้ที่แบบฟอร์มด้านล่างนี้นะคะ
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ของรางวัลน่ารักน่ารักรอคุณอยู่ค่ะ